สินค้าชิ้นนี้นะครับเป็นที่เขี่ยบุหรี่รูปปอดแบบมีเสียงไอนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือแถมมาในกล่องเรียบร้อยนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับทางด้านหลังนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่นี้นะครับเมื่อวางบุหรี่ลงไปนะครับจะมีเสียงไอนะครับแล้วก็เสียงร้องแบบทรมานออกมานะครับเป็นเสียงโหยหวนเลยนะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับอยู่ทางด้านบนของตัววางนะครับเมื่อวางลงไปแล้วจะมีเสียงร้องขึ้นมานะครับจะจับเซ็นเซอร์กับที่วางนะฮะ น่าจะเป็นการเตือนสติได้อย่างดีนะครับ สำหรับผู้ที่ดูดบุหรี่นะฮะ ก็วัสดุทำจากพลาสติกอย่างหนานะครับส่วนตัวสีแดงนะครับที่เป็นรูปปอดตรงนั้นสามารถเขี่ยอะไรร้อนๆลงไปได้เลยนะฮะจะเป็นทาเคลือบกับฉนวนกันร้อนไว้นะฮะ ก็ ท่านผู้หญิงทุกท่านนะฮะที่เกิดที่แฟนของท่านดูดบุหรี่นะฮะก็คงจะซื้อไปเป็นของขวัญไว้เตือนสติได้นะครับก็ยังไงนะครับคิดถึงของขวัญวันเกิดนะครับคิดถึงของเล่นนะครับคิดถึง GiftYourHand.